ก็ ครับวันนี้ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายนะครับ ก็ทุกฟางครับนี่ครับรถผม ก็ก็ก็กำลังพูดอยู่นะครับนี่รถทุกคัน สามคันครับวันนี้อยู่ที่ร้านนู้นครับ รถทันฟาง นี่ผมก็ขี้เกียจลงครับร้อน นั่งอยู่บนรถเนี่ย บรรยากาศสุดยอดนี่นะ ลมพัดเย็นสบาย ทุกคันสามคันนะครับ อ่ากันหลังนายหน้านะครับ รถอันหนึ่งกันครับ เดี๋ยวพอตอนเย็นผมก็ไป ทุกฟางที่ท่าแกต่อนะครับ พารถไถไปด้วยไปลากฟาง ก็ เนี่ยครับ ขี้เกียจลง นี่ครับวันนี้ก็ได้ซื้อหมวกแล้ว แต่ดันลืมเสื้อแขนยาว แต่ว่าผ้ากางเกงมา กางเกงขายาว ลืมผ้า เสื้อแขนยาวมานะครับ โอ้ดำหมดเลย ครับ นี่ครับ นี่ก็น้ำน้ำน้ำประปานะไม่มีน้ำท่อม พอดีผมไม่กินครับ นี่ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มา ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย